เอาแขนลงก่อน
ทั้งนากูทั้งนากูทั้งนากู ใกล้เลยถือท่อบ่
บ้า
กวาดเลยกวาดเลย
อย่างนี้
ไปไป เดินหน้าเราลงฟองน้ำนั่นกูบอกเอาฟองน้ำมา เฮ้ย ฟองสิบคะแนนกวาดฟองน้ำ
ผมกลับมาหน้าไหน
ต่ำเนี่ยต่ำเนี่ยถอยออกมาเนี่ย ถอยถอยถอย ต่ำต่อวิธีเลย บ่ได้คะแนนเลยหาคะแนนก็หาคะแนนเจ้าก็ดี
ขี้มาเลย ขี้มาเลย
เอาเอาเอา
สาวนะสาวนะ เขาตัวสิคุณสาวเราลงสายเลย
เดี๋ยว
นี้ถอยหลังไม่ไปเลย มันถอยหลังไม่ไป
โอเคโอเคนั่นแหละเดินอีกหน่อยอีกหน่อย แหละเลยมาเลยดีเอาเกินเนาะเกินเรามาหันพอดี
แขนลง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 จ่อเลย
ถอยอีกถอยอีก
บองบอง บองบองบอง
ระวังสิคะแนนระวัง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 นะ
เอาลูกมาหน้า แค่สาวเกินทำลายสนาม มาแล้วลูกบอล มาเลยมาเลย พอพอ พอพอเออ เยี่ยมไป พอพอพอเออ หมุนหมุน ลงแล้วลงแล้ว แล้วบ้างไปแล้วไปเออเออ แล้ว ไปว่ะ ต้องตกนี่นะ นี่ก็ได้ถ้ามันเดินหน้าไปก็เดินหน้าเข้าโน่นสิ ที่ลงไป ลองหน้าไปทำเท้ากว้างๆนั่นจะได้เดินง่ายๆ ทำเหลือเวลาหน้าสัมผัสเท้า
วางเลย
สามนาทีนะครับเหลืออีกสองนาที
วางเลย
อีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีนะครับโอ้ยเหลืออีกหลาย เตะเสาหน่ะเสายาวเตะเลย
เตะเลยเสายาว คิปเปอร์วาง
กูไหนวะ
เออ
ไหนดิ ถอยถอยถอยที่หลังถอยถอยขวา ได้ทันอยู่ทันอยู่เลย เดินไหนหน่อย
เหลือเวลา
เลยเลย ไป ยกเลย ถอยก่อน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  เดียว ยกยกยก ซ้ายซ้ายหน่อย
เหลือนาทีเดียว
ห้า
สาม
ชิ้น
ที่สอง
ต่อไประหว่างเรนเจอร์ครับ
สามสิบคะแนน